เนื้อวล่าค่าหัวนะครับทุกคนมา เขาปรับแล้วไงเขาปรับแล้วเพื่อนกันทำไม่ได้แล้ว
จบละจบละจบละแล้วยิงเพื่อนได้ปะ
คุณจะมาแกล้งผมไม่ได้แล้ว
ยิงเพื่อนได้ปะ
ยิงไม่ได้พี่ปิดไว้อุ้ย พี่ปิด friendly fire ไว้ ยิงไม่ได้
อ่ะเฮียเฮียเอาเลยเอาจะเอาระดับไหน
หรือหรือจะเปิดหรือจะเปิด friendly fire ไว้แบบว่าเหมือนจริง
ก็ได้ผมก็จะได้ยิงเฮียได้ด้วย
<laughs> จังไรเกิน นี่ไงรับดิใครรับอ่ะต้องทำทำไงนะ
เฮียไงเฮียหัวหน้า
พี่รับไม่ได้ดิ
เอ้า พี่รับไม่ได้เหรอ
เออ
ทำไมรับไม่ได้อ่ะ
พี่ไม่มีทองทองไม่พอ
พี่ก็ไม่ต้องเอาอันที่เป็นทองดิ
มันไม่มันไม่มีดิไหนมีมีไหนพวกเนี่ย เนี่ยพี่ยังไม่เป็นบ่อ hunter พี่ทำไม่ได้ไงมันก็ต้องเป็นคนสร้างแล้วล่ะ
เอาเหรอได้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 มัน
พี่ยังไม่เป็นบ่อ hunter พี่เป็นคน
โอนโอน โอนหัวมา
พี่เป็นคนธรรมดาพี่เป็นคนหาของเนี่ย collector
เดี๋ยวผมสร้างก็ได้เดี๋ยวผมสร้าง
เออสร้างสร้างเลยสร้างเลย
ไปจับมา ไปจับมันมา
เฮ้ยเจอน้องลอยว่ะเพื่อน
เซิร์ชเซิร์ชเซิร์ช
น้อง เปลี่ยนปืนไงวะเนี่ย ปืน ปืนอยู่ไหนวะเนี่ย
โน่นโน่นโน่นอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้น
เดี๋ยวปืนไหนวะเนี่ย
อยู่ตรงนู้น
โอ้ย
เราจะเราจับเป็นนะ
ได้เลย
จับเป็นได้ตังค์เยอะกว่า
พี่กำลังไป
โอ้โหบานเลย
stealth ล่ะ stealth ล่ะเรา stealth ล่ะ เอาเลยปะล่ะ เปิดเลยปะล่ะ พี่ stealth ให้ปะล่ะคนนี้ หาที่บังก่อน
เฮียลองยิงเลย ผมเล็งไอ้ปืนกลยาวไว้อยู่
อ้าวว้าวธนูพี่เล็งนี้ก่อนนะ
มันใกล้ไป ได้ไหม
ไม่ได้ว่ะ ตายตายสวยสวยสวยหนึ่งสวยหนึ่งสวยหนึ่ง
ตายเรียบร้อยหนึ่ง เอ่อ
ไหนวะมีคนวะเดี๋ยวพี่ดูก่อนว่ามีคน
เยอะอยู่เยอะอยู่ตรงนั้นฆ่าไม่ได้แน่ๆอ่า
โอ้เยอะเลยนะ เอาไปหลังบ้านนี้ปะล่ะหลังบ้านนี้มีมีคนไปอะวะมีที่ไปอะวะเฮ้ยมีตรงนี้คนนึงด้วย
ข้างในมีคนนะเออข้างในมีคน
แต่พี่ยิงข้างล่างนี้ก่อนกันไอ้คนตัวนี้ก่อนกันตัวริมเนี้ย
ดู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 ด้วยนะว่า อันไหนคนที่เราต้องจับอ่ะ
โอเคได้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 
มันอยู่ในบ้านนะคนที่เราต้องจับ
มันรู้แล้วมันรู้แล้วมัน้รู้แล้ว
เรียบร อย แต๋วแตก
รู้แล้ว อุ้ย
นะเข้าไปจับมันเข้าไปจับมันมันอยู่ในบ้าน เคลียร์รอบบ้านมันก่อน เจอเจอเจอละเจอละจับแม่งละ
สวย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 
วิ่งเลยเอ้ยเหี้ยอย่าวิ่งหนีดิ
โอ้ย
รวบละรวบละ ไปละเนี่ยจัดการเลย
สวยสวยสวย หมดหมดน้องหมด
ผมขึ้นขึ้นมาละเอาขึ้นมาละ
โอเคพี่รู้ก่อน
เอ้า มันมีค่าตัวตายด้วยอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ
ไอ้เหี้ยมาอีก
ไปส่งละ
ของพี่ไม่เรียนให้เองวันนี้อายอ่ะงงว่ะ
ไม่เฮียต้องพอกด Dead Eye แล้วเฮียต้องชี้เป้าไปที่มันด้วยนะ
เออชี้แล้วมันไม่เล็งให้เองอ่ะ เรียบร้อยสวย
เอาเอาศพศพมาส่ง ไม่เอาผมเอา repeater มาเล่นดีกว่า
พี่เอานี่เลยเหนื่อย ปืนแบบปืนพก
เฮียก็เป็นปืนพกกับ shotgun ไงธนู
เออ
ผมเล่น snipe อ่า repeater
The deeds are just under that rock. Ah, they're sequestered just up ahead.
เดี๋ยว
ได้เลยครับ
เฮียไปขุดเดี๋ยวผมต้อง ล็อกมัน โอ้ยมามันมาอีกแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยมาอีกแล้วน้อง พี่ต้องปืนคู่ว่ะ ตาย เขาดูฝั่งนู้นเขาเขาฝั่งนู้นเออพี่ดูฝั่งหลังให้ เออดูฝั่งนู้นไว้เออพี่ดูฝั่งหลังให้ ไปไหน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  พี่ดูฝั่งหลังให้ สวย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  teamwork teamwork
มันมาเลยมันมาอีกมันมาอีก
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าเออ สวย
เฮียขุดผมจะตามเตรียมจับมัน
โอเค อ๋อมันโกงเราเหรอ
อืมเดี๋ยวมันโกงเรา
ได้แล้ว
You wouldn't hurt me now, would you? I can go in on my own terms, can I?
ไป
Very good.
ยังไง
อ่า
ไปเข้าไป
มันบอกให้ให้ผมนำ
เออไปขึ้นไป
เฮียคุมหลังเฮียคุมหลัง
อย่าให้มันโมโหเดี๋ยวโดนนะ โดนนะ
เผื่อมันตุกติก
ตุกติกกูลกซองใส่ม้านะบอกให้
เฮ้ยเราฆ่ามันไม่ได้
ไม่ใส่ม้ามันไงต้องใส่ม้ามันไง ยิงม้ามัน เฮ้ยไปไหนเฮ้ยเฮ้ยไปไหนเฮ้ย อ่าตุกติกนะมาวิ่งไวนะอย่านะ
I hope you'll all get along. I'll take my chances on my own.
จับมันจับมัน
อืม
อ้าวเรียบร้อย
อ้าว
ทำไมเฮียไม่จับมันล่ะ
พี่จะยิงม้ามัน
เฮียยิงโดนมันอ่ะ
จบเลยโทษทีน้อง โอ้ย ล่วงล่วง ล่วง โอ้ยตาย เอากินยาอยู่พอดี ก็อยู่ซอกหิน โอ้ย
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
ตายหมดตายหมด
หมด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 
โอ้โห
มันไหม
โคตรมัน โอ้ดื่มก่อนดื่มกูดื่มเลยกูดื่มเลย
เอาเอามันขึ้นมา
เนี่ย
อ่ะแบกมันขึ้นใส่หลังม้า
เออ
แล้วก็ไปส่งมัน
ปั๊บโอเค ไปเป็นศพเฮ้ยชีวิต
เอาเชือกจับมันก็พอ ยิงยิงม้าปุ๊บโดนมันด้วย
ยิงวะ ไม่ตอนนั้นมันมันตกม้าพอดีเว้ยแล้วมันโดนแบบจังหวะมันโดนพอดีเว้ยปุ๊บ ตอนตอนก๊อตดึงพอดีอะตอนแรกยังไม่ตาย ฮะถึงแล้วครับ ไวมากครับ
อ่าเอาศพไปส่งที่นายอำเภอ
They did, huh? Well, you just toss them out back and then get yourself paid.
<laughs> โดนด่าเลยบอกเอาศพมา
<laughs>
<laughs>